ไปเรื่องของทีมที่เป็นคู่แข่งดีกว่า
ครับ
อ่ะคราวนี้เราข้ามจากญี่ปุ่นไปเลย
อืม
นะฮะไปกันที่อื่นบ้างอ่ะนะเจลีกอัปเดตหมดแล้ว
ครับอ่ะ
เรื่องของทีมชาติ ยู เอ อี
ใช่ ทีมชาติ ยู เอ อี เนี่ยเรารู้อยู่แล้วนะครับว่าทีมชาติ ยู เอ อี ตั้งโค้ชชาวลัมเบียวัย หกสิบเจ็ด ปีอย่างคอเก้ ลุยส์ ปินโตเข้ามาทำทีม แต่ว่าจำข่าวเมื่อวันจันทร์ได้ไหม เขาเดินทางถึง แล้วเมื่อวานเขาเปิดตัวเลยเปิดตัวเสร็จปุ๊บคุมทีมซ้อมเลย
ครับ อืม คือไฟแรงมากนะฮะก็มีการศึกษามาเป็นอย่างดีแล้วนะครับเหมือนกับร้อนวิชามาก
ใช่ อืม ใช่
เห็นแล้วว่ามันควรจะต้องทำยังไงก็เลยต้องรีบนะฮะมาถึงปุ๊บนี่พอแถลงข่าวเปิดตัวนี่ก็ลงทำการฝึกซ้อมเลย
ครับ อืม
โอ้โห ของเรานี่ยังหานิชิโนะไม่เจอเลย นี่เขาไปแล้วนะนะสำหรับทางฝั่งของ
อืม
ยู เอ อี นี่ออกออกสตาร์ทไปก่อนไม่รอแล้วนะ
ครับ
นะครับก็เขาบอกว่าเขาก็มีข้อมูลทีมชาติ ยู เอ อี อยู่แล้วล่ะนะครับ
อืม
ก็ตอนนี้เนี่ยเรื่องการสื่อสารไม่ใช่ปัญหาของเขาแม้ว่าเขาอาจจะยังภาษาอาจจะยังไม่ดีเท่าไหร่
ครับ ครับ
เพราะฟุตบอลมันมีภาษาของมันอยู่แล้วเขาพูดไว้อย่างนั้นนะครับเขาก็จะพัฒนาทีมให้ได้
ใช่ อืม
ยู เอ อี เนี่ยเหลืออีกสี่แมตช์มากกว่าชาวบ้านเขานะครับ
นี่ไง เมื่อกี้ เมื่อกี้เนี่ยเป็นนักเตะต่างชาติที่โอนสัญชาติมาทั้งบราซิลแล้วก็อาร์เจนตินา
อืม
ตอนนี้สวมชุดทีมชาติ ยู อี ในการฝึกซ้อมเรียบร้อยแล้วนะครับ นี่เป็นครั้งแรกของพวกเขานะครับ
ครับ
รอดูว่าจะเป็นยังไงนะฮะ
อืม แล้วมีโอกาสนะจริงๆแล้วเนี่ยแม้ว่าเขาจะมีหกแต้มจากสี่นัดนะครับแต่ถ้าเขาเก็บได้หมดเนี่ย
อืม ครับ
นะนั่นหมายความว่าเขาตัดแต้มชาวบ้านด้วยนะเขาก็ได้อีกสี่นัดอีกสี่นัดก็จะมีทั้งหมดสิบสองแต้มก็เป็นสิบแปด
อืม ครับ
สิบแปดตอนนี้อันดับหนึ่งเวียดนามเนี่ยมีสิบเอ็ดนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยโอกาสของ
อืม
ยู เอ อี ยังมีนะครับตรงนี้เนี่ยอย่าประมาทแล้วเขาเองเขาก็เริ่มเตรียมทำกันบ้านก็คือฝึกซ้อมกันเรียบร้อยแล้วแล้วมีโปรแกรมจะอุ่นเครื่องด้วย
ใช่ ครับ ใช่
เช่นเดียวกันกับทีมชาติอินโดนีเซียนะครับซินแตยังนะครับก็เดินทางไปถึงประเทศอินโดนีเซียแล้วเช่นเดียวกัน
อืม ก็
นะฮะ
ถึงเมื่อคืนที่ผ่านมานะครับ แล้ววันนี้เราฝึกซ้อมแล้วนะครับ
ฝึกซ้อมวันนี้เลย
อ่ะ จริงๆทีมงานมีภาพเดินทางถึงไหมอ่ะ
ใช่
เดินทางถึงแล้ววันนี้ล่าสุดเลยนะฮะ
ครับก็เขาก็ถึงแล้วเช่นเดียวกัน
ก็ ใช่
แล้วเขาก็ฝึกซ้อมเลยเช่นเดียวกันที่กรุงจาการ์ตานะครับก็ตอนนี้นะครับทางฝั่งของผู้บริหารของสมาพันธ์ฟุตบอลอินโดนีเซีย
ครับ ใช่
ออกมายืนยันนะครับว่าจะสนับสนุนโปรแกรมการฝึกซ้อมของซินแตยังอย่างเต็มที่นะครับเป้าหมายของทางซินแตยังเนี่ยอาจจะยังไม่ใช่ในเรื่องของการที่จะเข้ารอบฟุตบอลโลก
ครับ นี่ไงภาพภาพถึงเมื่อคืนนี้นะ อืม
มันค่อนข้างยากแหละนะครับเพราะว่าตอนนี้เนี่ยอินโดนีเซียไม่มีสักแต้มเดียวห่างเวียดนามสิบเอ็ดแต้มแต่ถามว่ามันยังพอเป็นไปได้ไหมมันก็เล็กๆเพราะว่าทีมที่ตามมาเนี่ยมันก็ยังพอมีแต่ว่าเอาเป็นว่าอย่าไปเพิ่งไปคิดอะไรเลย
ครับ ยาก ยาก ครับ
นะเพราะว่าอีกทีมสมมติว่า ทีมใดทีมหนึ่งอย่างมาเลได้แค่ชนะอีกนัดเดียวก็ลอยลำไปแล้ว
ใช่
ทิ้งห่างไปแล้ว
อืม
ภารกิจของเขาเนี่ยน่าจะเป็นการคุมทีมเพื่ออนาคตมากกว่านะฮะถ้ามองกันจากตรงนี้
ก็มี มีเป้าหมายในการปรับอันดับ ranking FIFA และอีกเป้าหมายคือใน เอ เอฟ เอฟ Suzuki Cup เนี่ย
ครับ
เหมือนจะปรับโฉมทีมใหม่ ถือโอกาสปรับโฉมทีมใหม่
อืม อืม
ด้วยการเอาเล่นชุด ซีเกมอ่ะ รองแชมป์อ่ะ ขึ้นมาหลายคนนะครับแล้วมาบวกกับผู้เล่นโอนสัญชาติที่คิดว่าจะใช้งาน
อืม อ่าเอาผู้เล่นอายุน้อยมาผสมนะครับก็กลายเป็นอินโดนีเซียรูปแบบใหม่
นะครับ ใช่ ครับ
นะครับสรุปแล้วก็คือ ยู เอ อี อินโดนีเซียซึ่งอยู่ในกลุ่ม
อืม
G เหมือนไทย
ครับ
ตอนนี้
เดินงานแล้ว
เริ่มฝึกซ้อมแล้ว
เดินงานแล้วอืม
นะเขาเริ่มฝึกซ้อมกันแล้ว
ขณะที่
เราจะเริ่มเมื่อไหร่
มาเลเซียเนี่ยอย่างที่เรียนให้ทราบแล้วนะครับว่ามีเกมอุ่นเครื่องกับบาห์เรนสองตุลาคมนะครับส่วนโปรแกรมเดือนพฤศจิกายนตอนนี้มาเลเซียวางไว้แล้วนะครับจะอุ่นเครื่องกับคูเวต
ครับ
นะครับอันนี้ถือว่าเป็นเรื่องที่เราจะต้องตามนะครับเพราะว่ายังอยู่ในห่วงของการที่จะลุ้นเข้ารอบด้วยกันทั้งนั้น
ครับ